พี่ชมครับ ผมว่าเราจ้างตำรวจคุ้มกัน หรือไม่ก็บริการดสัก4-5 คนดีกว่าไหมครับ ถ้าพี่บอกว่ามันสำคัญขนาดนั้น
โหเท่ก็เท่าแก่เขาสั่งมาแบบนี้ เธอจะไปขัดคำสั่งเขาทำไม ถึงบริษัทแปรรูปทองคำจะรวยแค่ไหนนะ แต่พี่ว่าการจ้างคนคุ้มกันเนี่ยนะ มันดูเป็นจุดเด่นเกินไป เหมือนล่อเสือล่อจระเข้อะ
แล้วพี่จะแน่ใจเหรอว่ามันจะปลอดภัย
พี่ก็ไม่แน่ใจหรอกนะ แต่ถ้าเราป้องกันเยอะเกินไปเนี่ย พี่ว่ามันปวดหัวเปล่าๆ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ กระเป๋าเนี่ยมันติด GPS ติดตามอยู่ แล้วอีกอย่างนะ เราจ้างทีมโดรนติดตามไว้ ยังไงกระเป๋าเนี่ยมันก็ถึงที่ปลอดภัยแน่นอน
อืม ครับผม
เฮ้ย พี่ลืมไปเลย พี่มีนัดกับลูกค้าอีกท่านหนึ่ง แต่ว่าจะมีลูกค้าอีกท่านหนึ่งมารับกระเป๋า เท ในฐานะที่เธอเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดเนี่ยนะ เธอช่วยเฝ้ากระเป๋าใบนี้อย่าให้คลาดสายตา และที่สำคัญห้ามเปิดเด็ดขาด เข้าใจไหม
ครับ
อ้าวเท่อยู่นี่เอง หาตั้งนาน เที่ยงเราไปกินข้าวกัน อ้าวแล้วพี่ชมอ่ะ
พี่ชมติดงานอ่ะ
อ้าวเหรองั้นไปกินข้าวกัน
ไปเหอะ ฉันไม่ว่างอ่ะ ฉันติดงาน
อ้าวเหรอฉันก็เห็นแกนั่งเฉยๆอ่ะไม่เห็นแกทำอะไรเลย
ก็นั่งดูกระเป๋าใบนี้ไง
ทำไมอ่ะมันน่าดูตรงไหนแกไม่เคยเห็นกระเป๋าเหรอ
ฉันไม่ได้ระวังกระเป๋าเว้ย จะระวังของในกระเป๋า
ทำไมอ่ะแล้วข้างในมันมีอะไรเหรอทองเหรอ
ก็ใช่อะดิ
เฮ้ยจริงดิงั้นฉันขอดูเป็นบุญตาหน่อย
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าพี่ชมรู้นะ พี่ชมเอาฉันตายแน่
ทำไมอ่ะแกเห็นแล้วเหรอ
ยังอ่ะ
ทำไมอ่ะแกไม่อยากดูเหรอ
นี่ ฉันจะบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะ สิ่งที่น่ากลัวสำหรับมนุษย์อย่างหนึ่งนะ คือความอยากรู้อยากเห็น อยากลองของคนนี่แหละ ทำลายชีวิตคนมานักต่อนักแล้ว
ฉันรู้แกแค่ขอดูนิดเดียวเอง
อืม เอาก็เอา
โห
โห มีหน้าล่ะ ทำไมพี่ชมถึงสั่งนักสั่งหนาว่าห้ามเปิด
โอ๊ยนั่งรอพี่ชมมาชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยฉันไปกินข้าวก่อนนะ
เฮ้ย รอก่อนสิ เดี๋ยวลูกค้าก็มารับกระเป๋าไปแล้ว
ไม่เอาอ่ะฉันไม่รอแล้วแกจะรอก็รอไปคนเดียวแล้วกันฉันไม่รอแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเอาอย่างนี้ เพื่อความปลอดภัย ฉันสับขาลองกันดีกว่า
เฮ้ยเท่กระทำของแกอะ
เออน่าอยู่เฉย
เฮ้ยเท่กระทำแบบเนี้ยจะปลอดภัยเหรอ
เอาน่า ปลอดภัยสิฉันเรียนมาถ้าคนมันจะขโมยจริงๆอ่ะมันก็เอาไปแต่กระเป๋าเนี่ยแหละกระเป๋าเน่าๆแบบเนี้ยใครมันจะมาหยิบไปถูกไหม
เออก็จริงของแกว่ะ
กระเป๋าสวยๆวางไว้ที่เดิม ไปกินข้าว
ปลอดภัยแน่นะ
นะ
พี่พึ่งคะชมรบกวนหน่อยสิ พี่พึ่งช่วยหยิบกระเป๋ามาให้ชมหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะคุณชม เออใบไหนอะคะ ไปข้างบนหรือข้างล่างคะ
ใช่ค่ะใบข้างล่างนะคะ
อ๋อใบที่อยู่ข้างล่างนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อุ๊ยขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
กระเป๋าได้แล้วค่ะคุณชม
อ๋อขอบคุณค่ะพี่พึ่ง
ค่ะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวฉันรีบไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ถ้าอุปกรณ์เรามีปัญหาอะไรเนี่ยสามารถติดต่อได้24ชั่วโมงเลยนะคะ
ครับ
เออ ขอโทษนะคะซื้อเยอะขนาดนี้นี่มีหลายสาขาเหรอคะให้ทางบริษัทเราเอาทองแปรรูปไปลงตามสาขาได้นะคะ
อ๋อผมไม่ได้เอาไปใช้หรอกครับผมเอาไปขายตามที่ต่างๆทีอะครับ
อ๋อ ค่ะ
งั้นผมขอตัวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ไปลูกเสร็จแล้วรอนานไหมลูก
ไม่นานครับพ่อ
ไปไปไปเดี๋ยวเรียนออนไลน์ไม่ทัน
ครับ
เออโตพ่อลืมเช็คของเลยอะเช็คให้พ่อหน่อยสิ
ครับพ่อ โอเคครับพ่อ พ่อ
อะไรโต
อะไร
ไปไหนมา
พี่ชม ไปกินข้าวมาครับพี่
แล้วทรายมาได้ไงเนี่ย
อ๋อทรายมาชวนเท่เขาไปกินข้าวอะค่ะพี่ชม
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามไปไหนจนกว่าจะมีลูกค้ามารับกระเป๋าไป
พี่ชมใจเย็นใจเย็นคือผมแค่ไปกินข้าวเองนะพี่ ทำไมอ่ะพี่เป็นห่วงทองเหรอ ใจเย็นๆนะพี่ทองยังอยู่ครบ
แล้วมันอยู่ไหน
โอ้โหพี่ไม่ต้องห่วงหรอกทองอ่ะมันอยู่ตรงนี้ เออ
ไหน ไหนอะทองอะ เธอรู้ไหมว่าทองมีมูลค่าเท่าไหร่ ต่อให้เธอทำงานทั้งชาติอะเธอก็หามาคืนไม่ได้หรอก
แล้วมันหายไปได้ไงอ่ะ แล้วผมจะทำไงดีอ่ะพี่
นั่นน่ะดิเธอจะเอายังไง
เออทรายเป็นพยานให้เท่ได้นะคะ ว่าก่อนที่ออกไปอ่ะทรายเห็นเท่เปลี่ยนกระเป๋าทองแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะคะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะคะพี่ชม เมื่อกี้ตอนทรายเดินเข้ามาทรายเหมือนจะเห็นแม่บ้านเขาถือกระเป๋าใบนั้นออกไปนะคะ
ใช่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 เดี๋ยวผมกับซายจะรีบไปตามแม่บ้านคนนั้นก่อนนะครับ
เดี๋ยว ไม่ต้องอ่ะ กระเป๋าใบนั้นอะ อยู่นี่ละ
โอ้ยพี่เล่นอะไรเนี่ยใจหายหมดเลย
โหยนั่นน่ะสิพี่ใจหายหมดเลย
เธอสองคนรู้ไหมถ้าลูกค้าคนเมื่อกี้ไม่เอากระเป๋ามาคืนฉันเนี่ย ชีวิตเธอสองคนจะเป็นยังไง
พ่อ พ่อเอาทองไปคืนเขาทำไมครับ คนอื่นเขาจะว่าเราโง่นะพ่อ ถ้าเรามีทองขนาดนั้นน่ะ เราสบายทั้งชาติเลยนะพ่อ
ใครจะว่าเราโง่ก็ช่างเถอะลูก พ่อจะบอกอะไรให้อย่างนะ ของที่มันไม่ใช่ของเรา ยังไงมันก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดี สิงโตลองคิดดูนะ ถ้ามันอยู่กับเราชีวิตเราจะวิบัติแค่ไหน เจ้าของก็ต้องให้ตำรวจมาตามหาของของเขา ชีวิตเราถึงมีเงิน แต่เราก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนนะลูก ถูกตามรังควานไม่รู้จักจบจากสิ้น หนีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตาย พ่อว่ามันไม่มีความสุขหรอกลูก แค่ทุกวันนี้ชีวิตเราไม่เดือดร้อน มีน้อยกินน้อย มีมากกินมาก แค่นี้ชีวิตเราก็มีความสุขแล้วนะลูก
อืมครับพ่อ
ฉันไล่เธอสองคนออก
เฮ้ยพี่ชม
พี่ชม พี่อย่าได้ผมออกเลยนะครับ
ถ้าไม่อยากให้ฉันไล่ออกเนี่ยงั้นฉันจะหักเงินเดือนเธอ2 เดือน ส่วนทราย
ค่ะพี่
ฉันจะหักเงินเดือนเธอ1 เดือน
เอ้าหนูเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะพี่
ในฐานะสมรู้ร่วมคิด
โหยพี่
เออผมขอโทษนะครับพี่
หนูขอโทษนะคะพี่
คราวหลังอ่ะผมจะไม่ประมาทแบบนี้อีกแล้วครับ
คราวหลังอะ เราจะไม่โชคดีอย่างนี้แล้วก็ได้นะ นั่งเนี่ยเนาะ เดี๋ยวฉันออกไปซื้อกาแฟก่อนนะเอาอะไรเปล่า
อืมฉันเอาเหมือนเดิม
โอเค
เอาขนมมาด้วยนะ
เอาขนมอะไรอะยังเยอะแยะ
เอองั้นฉันไปด้วยแล้วกัน
ค่ะ เอาขนมมาด้วยดิ
เอ้า ก็เอาใส่กระเป๋าสิ
เฮ้ยชมดูนี่ดิ
คอลเลคชันใหม่ที่สวยมากเลยอ่ะ
ไหนอุ้ย อุ้ยสีนี้สวยอ่ะ
30,000เองแก
สีดำก็ได้หลายชุดนะ
สีดำก็ได้แต่อยากได้สีเขียวสีเขียวดูสดใสเดี๋ยวฉันส่งลิงก์ให้นะชมเดี๋ยวเราจะได้ใส่คู่กัน
เอาสั่งให้หน่อยดีฉันเอาสีฟ้า ได้ของถูกพร้อมกัน
เนี่ย
สองสีนี้นะ
เอาดิเอาดิสั่งให้เลยเดี๋ยวฉันสั่งกระเป๋าให้แก
เฮ้ยมันไม่หวานอ่ะ อันนี้ก็สวย
เฮ้ยดีดีดี
สั่งอีกแล้วอันนี้สั่งกี่อย่างแล้วเนี่ย
เฮ้ย
แย่ว่ะยังเรียนอยู่เลยทำไมสถาบันถึงไม่สอนเรื่องมารยาทบ้าง
ช่างมันเถอะชมถือว่าทำบุญให้นักศึกษาจนๆที่ไม่มีจะกิน
สงสัยพ่อแม่คงไม่ได้สั่งสอนมั้ง เอ๊ะ หรือว่าสั่งสอนแล้วแต่ว่าไม่เข้าสมอง หมดแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วเหรอชม
เดี๋ยวฉันไปซื้อใหม่ก็ได้ เอาอะไรปะ
เฮ้ยชอบมาพอดีเลย เนี่ยมันไม่ได้เอฟไม่ได้นะเธอแต่ใบนี้สวยมาก limited สุด
ฟิลเตอร์ไหนดีอะสองอันนี้
เออดีดีดี
แต่อันนี้มัน เฮ้ยสีอันนี้มันสวยแต่อันนี้มันขาวอ่ะ เอาไหนดีอะหรือว่านี้
อันนี้อันนี้
เหลืออยู่2ชิ้นเองอะ ที่สองคนเอาไปแบ่งกันก็ได้ หนูอิ่มแล้ว
ไม่เป็นไร น้องเก็บไว้กินเองเหอะพี่มีตังค์เยอะ จะซื้อกี่กระปุกก็ได้ แต่พี่ขอบอกอะไรน้องไว้อย่างหนึ่งนะ ช่วยศึกษาเรื่องมารยาทนิดนึง
ใช่ อย่าหาว่าพวกพี่สอนเลยนะ มารยาทอะมันสำคัญ ถ้าคิดจะอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ย
แต่พี่เข้าใจนะว่าน้องอ่ะยังเรียนอยู่ เรื่องการใช้ชีวิตในสังคมน้องอาจจะยังไม่ค่อยมี พี่ให้อภัยได้
ลองไปหาอ่านดูนะในเน็ตอะมีเยอะแยะ ของส่วนตัวกับของส่วนรวมอะมันต่างกันยังไง โตมาจะได้ไม่เป็นภาระของสังคมนะจ๊ะ
ไปเถอะเฟิร์ส ไม่ไหวเด็กสมัยนี้
ได้จริง
เอาน้ำไหม หากุญแจรถก่อน ไหนเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย
งั้นขนมที่เรากิน เฮ้ยชมดูนี่ดิ คอลเลคชันใหม่ที่สวยมากเลยอะ
ไหน
เฮ้ยสีไหนสวยอะแก ถ้าเหมาะกับฉันมันต้องสีไหนอะ
สีนี้เท่าไหร่อ่ะ
สีนี้หรอ มันราคาเท่ากันหมดเลย30,000หรอ
เฮ้ยแต่แบบนี้ก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยวฉันซื้อใหม่ก็ได้ เอาอะไรปะ
เฮ้ยชอบมาพอดีเลยฉัน F กระเป๋าได้แล้วนะ นี่ มันไม่ใช่ใครจะ F ได้ง่ายๆนะแก เนี่ยมันไม่ได้ F ง่ายๆนะแกแต่ละใบนี้สวยมาก limited สุดๆ
เฟิร์สฉันว่าพอแค่นี้ไหม วันนี้ว่าแบบ F เยอะมาก
เอาหน้า ของมันต้องมี
เอาไว้วันอื่น แสดงว่า
ไปไหนวะ มันไม่อยู่แล้วว่ะ โอ๊ย อยากขโมยทอง ไม่น่าพูด พ่อไปก่อนเลย แรงเนี่ย เหมือนด่าตัวเอง